แต่รู้สึกว่าภาคกลางนี่อันเพิ่นฮ้องว่าอุตพิษนะครับ อือหือกลิ่นมะนาวหึ่มเลย หอมมากๆครับ
เดี๋ยวลงก่อนมันจะได้แบบ เดี๋ยวกิ่งบุญนี่บางฝาง ครับ เออพ่อกะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Me ซะป๊ะอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาท่านเข้ามาสู่บรรยากาศการทำกิจกรรมดีๆในป่าอีกรอบหนึ่ง จุดที่ผมอยู่นะครับห่างจากจุดที่เราทำฝายชะลอน้ำจุดที่สองนะครับประมาณ เกือบเกือบห้าสิบเมตรนะครับตอนนี้เราจะมาทำฝายชะลอน้ำจุดที่สามครับซึ่งเป็นฝายแบบที่ทีมงานช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาดูกันว่า ในหน้าฝนเยอะๆเนี่ยฝายนี้มันจะสามารถชะลอน้ำได้เยอะขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ในคลิปเราจะมีการพูดคุยอะไรกันสักเล็กๆน้อยๆนะครับก็อยากให้ท่านติดตามไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือว่าเข้ามาชมหลายๆคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด subscribe อ่าขอความกรุณาครับผมกด subscribe หรือว่ากดติดตามให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อๆไปนะครับผมไปติดตามกันเลยครับ ที่ท่านกำลังเห็นทีมงานขุดอยู่นี้นะครับผม ทีมงานจะใช้ตะลิงนี่เป็นแนวนะครับแล้วก็ขุดช่องเข้าไปเพื่อที่จะเอาไม้ซุงนะครับเสียบเข้าไปสองข้างนะครับเพื่อเอาไว้ทำแนวกั้นนะครับเพื่อเสริมแรงให้แนวฝายของเขานี่มีความแข็งแรงนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ขุดไว้สองฝั่งครับ แล้วก็เอาไม้สอดเข้าไปแล้วก็ตีลักด้วยนะครับเนาะ เช่นเคยครับพอเรามาอยู่ในป่านี่ยุงมันค่อนข้างจะหนักนะครับเนาะต้องก่อไฟแล้วก็ สุ่มควันให้มันเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดนะครับสำหรับพื้นที่เขตอำเภอเชียงดาวนะครับผม ช่วงกลางของฝายจะใช้ลักตอกเหมือนอ่าที่เราทำที่ผ่านมานะครับผม ให้แดงตัดไม้ลักดูครับ จุดนี้นี่ใต้ท้องฝายมันจะเป็นดินเนาะเราจะใช้กระสอบนะครับ กระสอบใส่ดินแล้วก็ปูพื้นไว้ก่อนเพื่อป้องกันการกัดเซาะนะครับผม เหตุผลหนึ่งนะครับที่ทีมงานเลือกจุดนี้ทำฝายเพราะว่าตรงใต้ ท้องแอ่งของ ลำธารลำห้วยนี่มันจะเป็นแอ่งลึกนะครับ สามารถเก็บน้ำไว้ได้น่าจะเยอะครับ แล้วก็มันมีต้นไผ่บงนี่อยู่กลางลำห้วยนะครับ หากมันนี่จะช่วยยึดเกาะดินมาให้มันไหลไปนะครับผมนะ ถ้าท่านติดตามมาตั้งแต่เราทำฝายจุดที่สองนะครับ อ่าจุดนี้ก็คือจุดที่เรามาสำรวจที่ผมขึ้นมากับไอ้เปียกเนาะตอนฝนตกนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราคาดการไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมาทำนะครับผมเพราะลักษณะภูมิประเทศมันเหมาะที่จะทำฝายครับเนาะ เดี๋ยวผมจะแพนให้กล้องให้พอนะครับผม จุดที่ไอ้เปียกยืนอยู่นั่นจะเป็นต้องห้วยนะครับ มันจะลาดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความลึกลงไปเนาะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้กักเก็บน้ำได้เยอะนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะแพนให้พอนะครับ หน้าผาจุดนี้นะครับ ตะลิ่งตรงเนี้ย มันจะทำหน้าที่ รับแรงเวลาน้ำมันมาเนาะเวลาฝนตกเยอะๆแล้วก็น้ำมันมาเนี่ยมันอาจจะแรงนะครับผมอาจจะทำให้ฝายของเราเสียหายนะครับ แต่ว่าจุดนี้มันเป็นโค้งนะครับ มันจะสามารถรับแรงปะทะจากน้ำก่อนเพื่อชะลอความแรงของน้ำนะครับ นี่ครับหันก่อนน้ำมันจะไหลจากจุดนู้นมานะครับผม อ่าคุณผู้ชมครับผมผมมีความคิดนะครับว่าสันฝายเขานี่มันจะเป็นดินเนาะที่เราใส่ลงไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะเอาหญ้าแฝกมาปลูกนะครับเนาะ หญ้าแฝกปลูกตั้งกลางฝายเนี่ยเพื่อว่าให้รากของมันยึดเกาะนะครับรู้สึกว่าหากมันจะเลิกขนาดที่ผมไปดูในแต่ก่อนผมเคยไป อ่าที่เขาหินซ้อนนะครับเนาะมันเพิ่นจะมีแจกอยู่อย่างครับ แต่บัดเดี๋ยวเขาโอกาสที่เขาจะไปเอาหรือว่าจะซื้อหรือว่าอย่างอี้เขามีศักยภาพขนาดนั้นนะครับ ถ้าเอาอีดีกว่าก็เดี๋ยวถ้าทำฝ่ายเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวแล้วก็พูดคุยเรื่องหญ้าแฝกนะครับคุณผู้ชมติดตามให้จบคลิปแล้วก็ถ้าไผ่แนะนำอย่างได้ก็เดี๋ยวไปอู้กันใต้คลิปนะครับผมอ่านี่นะครับผม ฝ่ายสูตรมีซะป๊ะนี่จะต้องมีไม้คานนะครับ ต้องมีไม้คานเพื่อทำเป็นคานรับแรงช่วยให้ฝายแข็งแรงขึ้นนะครับผม
นี่ก็ว่างกูว่างกูมาแบบนี้ ตะกี้ได้ยกนะ อันนี้ผมกี่จานนะสองจานสามจาน
คุณผู้ชมครับหน้าฝายตรงที่มันมีอ่าหินอยู่นะครับเราจะมาเอาออกเนาะ เราจะให้มันเป็นตัวรับแรงปะทะน้ำเวลาฝนตกหนักๆนะครับเนาะ ช่วยให้ฝายของเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็โอกาสที่มันจะพังทลายก็จะมีน้อยลงครับ อันนี้เราก็ยังบ่รับประกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลดีขนาดไหนเพราะว่ามันก็เป็นสูตรนี้นี่กำลังมาทำกันนี่นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวหน้าฝนมาเนี่ยเราจะมาดูตลอดตลอดว่า มันมีข้อจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหนแล้วเราก็พยายามจะมาซ่อมตลอดตลอดนะครับ วันนี้แดดดีนะครับ บ่ค่อยมีฝนตัวใดเนาะมันก็จะทำให้ ทีมงานนี่ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า วัสดุที่เราใช้นะครับ มันเป็นลูกรังนะครับเนาะบางทีดูไกลๆนี่มันอาจจะเหมือนดินนะครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นหินลูกรังนะครับ ซึ่งมันจะมีความหนักแล้วก็ความแน่นเนาะเวลาเราเอาไปทำฝายอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้อ่าฝายของเรานี่แข็งแรงครับผม
แต่ไข่แล้วเนี่ย ขายนี่จะจะจ้าครับครับเนี่ยมันอย่างก็ขุดดินยากหน่อย พูดอะไรละ พูดนี่ต่อไปเลย แปลกตาขึ้นเหรอ
งั้นเคี่ยวยันแกงด้วย
ร้านดำอีอ่ะ
ฮะ เช่นเคยครับคุณผู้ชมเราจะใช้หินในห้วยเนี่ยแล้วก็ลุงดีก็อย่าตีตีหินให้มันแตกออกมาเป็นก้อนพอประมาณแล้วก็จะเอาไปเสริมมันความแข็งแรงในตัวฝายของเรานะครับ
นี่กันตามใจได้แค่ ยัดตอกอ่ะ
พ่อครัวประจำช่องครับลุงดำ เดี๋ยวจะเอาจีนหมูนี่ย่างย่างนะครับเนาะย่างเรียบร้อยแล้วเพื่อนจะเอามาผ่านะครับวันนี้เมนูผ่าจีนหมูกลางปลานะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่ลุงดำกำลังเสียบจีนอยู่
เคยเป็นหอรบครับ
พอยังเชิงเทินไข่บรรจันได้
ครับผม
<laughs> ปิ้นเอาต้องเลี่ยมขึ้นไงให้มันเป็นควากยังได้เปิ้นอัน อันหอรบอ่ะ
เออใช่
เป็นอันเชิงเทินอ่ะ
แข่งขันนิดหน่อยอ่ะ
ตอนแรกผมสร้างสันคอไปครับคุณผู้ชมแล้วก็พอดีแม่แก้เพิ่นลืมมามาเนาะก็เลย <laughs> ใช้ไอ้สามชั้นแทนนะครับผมดูว่า วันนี้ลุงดำจะทำเมนูอย่างให้เรากินครับ ในขณะที่ทีมงานกำลังทำฝ่ายกันนะครับคุณผู้ชมทีมงานบางส่วนนะครับมีลุงดำเนาะแล้วก็ผมนี่ก็จะมาทำอาหารนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับวันนี้ความสูงของฝายนี่จะสูงมากนะครับคุณผู้ชม ดูระยะครับดูระดับมันนะครับสูงเหมือนกันนะ สูงกว่าฝายคราวที่แล้วที่เราทำไว้นะครับผม มันอยู่ที่จุดเนาะบางจุดที่มันแคบเขาก็จะทำให้สูงหน่อยนะครับ แต่ว่าสูงเกินไปก็บ่ดีเพราะว่า มันบ่แข็งแรงครับถ้ามันสูงแล้วก็บางทีมันอาจจะพังง่ายนะครับผม
เหมาะ โอ้เคยให้มันก็ดินไปได้ หนึ่งสองสามหนึ่งเอ้าเอ้ย
ระหว่างที่รอจีนสุกนะครับลุงดำแกจะซอยเครื่องปรุงไว้ก่อนเนาะมีตะไคร้หอมแดงมีมะเขือส้มมีพริกพอเขียงครับเขียงอลังการขนาดนี้คือพอเขียง ไม้สักนะครับ <laughs> อดีตการทำไม้ยังคงเหลือร่องรอยไว้ครับอันนี้เป็นไม้สักที่ อ่าลงเรือนะครับตอนที่เพิ่นมาทำไม้แต่ก่อนเนาะ
เออไหวแล้วให้ตัว
อันนี้ก็เอาไว้ทำมัน ลุงดำแกเอาไว้ทำเขียงชั่วคราวครับ
ระวังมือท่านนะ
หัวลักส่วนที่เหลือนะครับเราจะตัดออกเนาะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะใช้เป็นทางเดินข้ามห้วยนะครับถ้าเอาหัวลักทิ้งไว้นี่มันอาจจะเกะกะนะครับเนาะเวลาเขาเดินข้ามไปข้ามมานะครับ ในขณะที่เรารอจิ้นสุกนี่ให้ลุงดำจัดการเรื่องเครื่องปรุงไปก่อนนะครับแล้วก็ทีมงานส่วนที่เหลือก็พยายามจะทำให้มันไวที่สุดครับ
แล้วก็ปีอย่างนี้เขาเนาะ
สุกกับบ่ กินดิบอ่ะ
ผมอันนี้เหมาะเด้อ
อันบุนะอันขวาสุดบุนะ
แหมแล้วก็แหมเกินด้วยดำ เออเชื่อกัน มันแหมมันจะลำว่ะ
ลูกนี้ไอ้กินได้หมดเนี่ย หวาน
<laughs> หวานจ้อยเลยเนาะ ลู่ยังกินกันเนาะ หมอหมอเพิ่นห้ามสุกๆดิบๆได้หรอผมจะห้ามดิบหรอ โอ้บอลเบลอะงามขนาดไหน อันนี้เป็นห้องต้นบอลเบลนะครับเอาเอาไปจอได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้น่าจะแก่ไปแล้วครับมันต้องเสาะหานักๆนะครับเนาะมีแหมเมนูนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมพอก็คือเนี่ยครับจอบอลเบลเนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้าลุงดำว่างก็เดี๋ยวชวนแกไปหาแล้วก็มาทำให้ดูนะครับทางภาคเหนือนี่เป็นจะฮ้องว่าบอลเบลนะครับแต่รู้สึกว่าภาคกลางนี่อันเพิ่นฮ้องว่าอุตพิษนะครับต้นอุตพิษเนาะที่ผมฮู้มานะ โอ้กลิ่นหอมฉุยแล้วครับคุณผู้ชมใกล้ละใกล้ละใกล้จะสุกละอันนี้ปิ้งจีนยั่วทีมงานนะครับแต่ละคนนี่อยากกินข้าวกันแล้วครับผม งานเข้าแล้วครับอุปกรณ์ชำรุดไปแล้วครับค้อนหลุด ทำงานกับทำกันจริงๆนะครับไม่ใช่ทำกันเล่นๆนะ รอบนี้ลองตอกลักแบบสลับฟันป่าแล้วก็ทะแยงเอานะครับเนาะ เพราะว่าอันไหนจะแข็งแรงกว่ากันนะครับ ดูหินใหญ่ครับหาก็ ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย ทำจริงๆนะครับเพราะว่าหินแต่ละก้อนนี้น้ำหนักก็หลายสิบโลนะครับ แล้วก็ทีมงานก็จะยกมาได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันครับ
สองชั้น เออแต่มันใส่นี่ดูเนาะ
เอาหมูย่างเรียบร้อยแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อเราจะเอาไปยำต่อไปนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวให้พอใกล้ๆครับ เดี๋ยวน่ากินก่อนสุดยอดแล้ว ดูเครื่องปรุงครับ นี่โอ้โห น่ากินไหมเอ่ย เรียบร้อยครับวัตถุดิบของเราพร้อมแล้วนะครับมีตะไคร้มีหอมแดง มีพริกนะครับแล้วก็มีหอมด่วนบนห้องอย่างก็สะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมนะครับ เรียบร้อยก็มีจิ้นหมูที่เราเอาไปย่างมาเนาะความจริงใจสันคอเนาะแต่ว่ารอบนี้แม่แก้เพิ่นลืมนะครับ ป้าเดือนลืมซื้อมาก็เลยเอาสามชั้นมาแทนนะครับแล้วก็นี่บีบมะนาวบีบเครื่องอย่างใส่ก็โอเคใจได้แล้วครับใกล้เวลาละทีมงานก็อยากกินข้าวกันแล้วนะครับ ที่เบสปอกอยู่ก็คือบัดแตงเนาะแตงกวาเพื่อเอากินกับนะครับผม บีบมะนาวลงไปโอ้โห น้ำลายแตกแล้วครับเพราะว่า แต่ละคนนี่หิวข้าวกันแล้วนะครับ <laughs> แค่เห็นมะนาวก็น้ำลายแตกแล้วครับ แล้วก็เติมผงชูรสไปนิดหน่อยนะครับผม ใส่รสดีด้วย <laughs> ผงชูรสกับรสดีกับอันเดียวนะครับแต่ใส่ทั้งสองอย่างนะนี่มันเปิงหมดเลย <laughs> เติมน้ำปลาลงไปนะครับ
มันน่าก็ไปอะฮะ เออวัดด้วยอ่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม อือหือกลิ่นมะนาวหึ่มเลย หอมมากๆครับ เรียบร้อยครับเมนูผ้าจิ้นหมูสูตรลุงดำนะครับผมสูตร Me ซะป๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมดูว่า มันแซ่บขนาดไหน นี่นะครับ รส จัดจ้าน เปรี้ยวเค็มเผ็ดครับผม สุดยอดขนาดเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
เขาปูอะ ส้มเค็มเห็ด เอาตอกถูป่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพากินข้าวกันก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเวลามันเที่ยงแล้วเราก็ทีมงานก็ออนไลน์จากการทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนก็ว่ากันนะครับผม มาครับกินข้าวด้วยกัน ในระหว่างที่ทีมงานกำลังพักผ่อนกันนะครับหลังจากกินข้าวเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปสำรวจตั้งต้นน้ำนะครับว่ามีจุดไหนที่เราจะสามารถสร้างฝายได้ต่อนะครับ เห็นไหมครับว่า ในแต่ละลำห้วยนะมันจะมีห้วยแง่ลงมานะครับซึ่งลำห้วยเราเนี่ยครับ มันจะสะสมน้ำมาเรื่อยๆครับจากขั้นน้อยนี่น้อยเราก็จะรวมเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่นะครับ ไก่ปลาครับไก่ปลา
ไหน
ปีนไปละ พอหอยเขียวนะแป๊บ
อ๋อ
หอยหอยไก่ปลาครับ นั่นเนาะ มาคุยกินอย่างพ่อน้อยเนาะ
อืม
แน่นหมดเลย ว่าใส่ขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ อันนี้มาได้มันน้อยเนาะ ที่ใหญ่อยู่ เนี่ย พอมาถึงนี่ อ๋อมีสองเส้นสองห้วยมาเจอกันไง
เต้แดงมากไง
เออ สองแต่นี่อันนี้มันนักเท่าไหร่ ตื้นแต่ห้วยลักอยู่ตรงนี้ เนี่ยที่น้ำปิงกับน้ำป่ามาเจอกันที่เขาว่าเนี่ยอย่างนี้ แล้วเขาวัด วัดป่าทลาพิรมจะอยู่อย่างนี้บนนี้จุปุกนี่ นี่คืออย่างวะแดงดีขนาดไหน
คือหน่วยเอาเหนียว
มันมันลิงเนาะ
อืม
จริง
ที่แปลงให้นั้น ถูกต้องละ คือถ้าท่านไปถึงพ้นมันจะชะลอละความแห้งมันอะ
อ๋อมันนี่เข็มสองแง่ก้อย เนี่ยฮะนะ แยกเป็นสองห้วยนะครับ นี่ไปนี่ไปนี่ห้วยหนึ่ง นี่ห้วยหนึ่ง เนี่ยมันเนี่ยถ้ากักตั้งแต่นี้ไปนี่จะโอเคเนอะ เนาะ แต่นี่นี่น่าจะเปียงละบนนี่นะ
ดูหัวต้นไม้เนี่ย
ฮะ
ต้นนี้ใหญ่ขนาด
เออ
ไม้ก็มุดหน่วยที่เขากินอ่ะ
มามาแหน
ไม่เห็นอ่ะโอ้ใหญ่ขนาดนี้
วันนี้นี่น่าจะแห้งเนี่ยน้ำอ่ะ
จะเป็นลิงขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ
แบบแบบพิจเพียงเด้อ
แต่วันนี้เขาแบบแปลงแล้วยังบนเนี่ย
แบ่งละ
เพราะว่าแปลงก็ดึงมาอยู่นะคิดว่า
มันแหงมันแหงเพราะมันลิง
อืม
มันมันจะโจรนี่ก่อนตั้งแล้วก็ลงไปลุ่มเนาะ
อ่า
มันลิงตอนนี้มันลิง
มันมันชันขนาดเลยอ่ะกว่ามันจะไปอยู่นั่นไง โอ้จริงตัวนี้มันก็เป็นห้วยมาเลยนะเนาะ ถ้าหนทางคนมาเดินที่หลังไว้เนาะ คือสองแง่น่ะสองแง่นี่เป็นห้วยจากของไผ่ของมันมาแล้วมันรวมกันตัวนี้เนาะ แล้วก็ลงไปนี่ โอ้เนี่ยถึงว่าน้ำเวลาน้ำมันแห้งเพราะอย่างเพราะมันเป็นห้วยน้อยๆไงห้วยน้อยๆอย่างที่ผมเคยอู้ไปคลิปก่อนๆอ่ะมันจะเป็นห้วยห้วยน้อยๆมันรวมกันจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ใหญ่เข้าใหญ่เข้าจริงๆอ่ะ มันเป็นอย่างอี้ ถ้าเราสามารถชะลอเหมือนให้มันไปเวยเนี่ย บางทีป่ามันจะฟื้นขึ้นมาไง ต้นไม้ความจริงแต่มันนี่ป่ามันก็ยังบ่ถือว่าจนเสื่อมโทรมถึงจนถึงว่าหับบ่ได้นะเนาะ มันก็ยังไปได้อยู่แต่ว่า อ่าถ้าเรามีน้ำขึ้นมาเนี่ยบางทีน้ำมันอาจจะอยู่ตลอดปีไงถึงถึงจะบะไลแต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีความชื้นอยู่ในดินอ่ะ ทำให้ป่ามันฟื้นขึ้นมาได้ไง
สมมากสมมากกับนี้เขาไม่ค่อยเข้าไหม
อ่า
เพราะว่า นออย่างก็ออกจ้าเลยเปิ้นมด
อ่า
เออเมื่อเขาหลามก็ที่อื่นก็มีนักละแต่นี่มันมันจะตัน
อ่า
หลามนะ
หนทางอย่างก็ยากเนาะ
อ้าวตังก็ยาก อืม
ดูจากมุมสูงนี่มันเหมือนใจน้อยๆนะครับ ที่เราสร้างฝายขึ้นมาเนี่ย ทีมงานนี่ใจดึงแรงงานใจดึงพลังงานมากมายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่เอาดินใส่กระสอบเนาะต้องไปบุบหินตีหินก้อนใหญ่ๆแล้วก็ขนก้อนหินใหญ่ๆนะใส่ไว้ในตางกลางนะครับผม
ตรงมันเลย
กว้างสองเมตรปลายสามเมตรเลยนะ
อืม
<laughs> อันนี้กว้างนะครับคุณผู้ชม และความกว้างของหน้าฝายนี่ประมาณสอง
ไปคิว
สองเมตรกว่าๆถึงสามเมตรนะครับแล้วก็ความยาวนี่ประมาณสี่เมตรครับ ความยาวขวางตามลำห้วยประมาณสี่เมตรครับ
งามอยู่มันใหญ่เด้อเนี่ย
ได้อะมันจะแปลงเอาโล่หรอโอ้อันนี้นี่โอกาสพังมีน้อยขนาดเนอะกว้างขนาดละ
ก็ ข้ามาเห็นพ่ออย่างเทิมหน้าผา
ว่าโอกาสพังเยอะ <laughs> มันสูงกว้าง
โอกาสพังมีน้อยขนาดเนี้ย
ไอ้ดำอย่าไว้ปูดก่อนนะ กีบไปแก้วอะ
<laughs> มันเหลือทำนกบางระจันเราเนี่ย
จะไปแปลง
มันจะรถชนข้ามนี่แล้วนะ
ตาโลดอ่ะ หัวตาโลด
จะเอาปูนนี่ว่าจะได้
คุณผู้ชมครับผม ตรงสันฝายเขาเนี่ยนะครับ เราจะใส่ดินให้มันสูงกว่าระดับกระสอบเพราะว่าวันหน้าถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะยุบลงไปแหมเนาะ มันจะยุบลงไปแหมนักอยู่นะครับแต่มันก็จะแน่นขึ้นเนาะ ดินอ่า ดินที่เราเอาใส่ตั้งหน้านะครับพอมีน้ำปุ๊บอะมันจะไหลลงไปอุดช่องว่างระหว่างก้อนหินแต่ละก้อนที่เราใส่ลงไปนะครับ มันจะทำให้ฝายนี่ วันหนึ่งนะครับวันหน้าถ้าสมมุติว่ากระสอบมันผุพังไปน่ะ แนวดินกับก้อนหินนี่ก็ยังจะคงอยู่นะครับเนาะ แล้วก็เราบ่ได้ทำทิ้งทำขว้างนะครับ เดี๋ยวถ้าวันหน้าสองปีสามปีถ้ามันชำรุดเราก็จะมาซ่อมแซมแล้วก็ดูแลอยู่ครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็คือขุดดินนะครับเพื่อจะเอาเติมไปตรงกลางฝายนะให้มันเต็มเนาะให้มันแน่นไปนะครับ แล้วก็ฝั่งปูนก็มีลุงดำกำลังงัดหินลงมานะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงของฝายเนาะ
เฮ้ยยายลุงดำ บุ๊บออกกล้องไปยังแล้ววะ
<laughs>
เออ
ลุงดำเศร้าโฮโฮแล้วครับ
ฮะ
ฝายยังบัดตันเซตเตอร์นะครับตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วคุณผู้ชม ใกล้จะเซตแล้วนะครับแต่ว่า ฝนมันตกลงมาก่อนครับเอาล่ะ แถมน้อยเดียวได้นะครับ ครับผมคุณผู้ชมคงจะต้องเร่งรีบกันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วครับเราอยู่กลางแฝเนาะ อ่าจุดที่เราทำนี่เดี๋ยวผมจะสรุปเพื่อคร่าวๆนะครับก็คือเอาเดี๋ยวอุปภาษาไทยดีกว่าเนาะ จุดตรงนี้นะครับอ่ามันเป็นพื้นเดิมซึ่งมันเป็นก้อนหินนะครับตรงเนี้ยน้ำมันน้ำมันจะไม่เซาะเนาะแล้วก็ทีมงานเอากระสอบใส่ดินแล้วก็เอามากั้นตรงเนี้ยดินลูกรังนะครับเพื่อป้องกันการกัดเซาะด้านล่างนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า แนวกลางฝายเนี่ยมันจะเป็นดินอยู่นะครับผมอยากได้เป็นก้าของหญ้าแฝกนะครับมาปลูกตามแนวนี้เพื่อมันจะรากของเขาอาจจะได้ไปยึดเกาะข้างล่างนะครับท่านใดที่มีความเมตตาก็ส่งก้าหญ้าแฝกมาให้เราได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีกำลังที่จะไปซื้อหรือว่า อาจจะไปเดินทางไปเอาได้นะครับถ้าใครพอมีศักยภาพในด้านนี้ก็รบกวนด้วยนะครับผม แล้วคุณผู้ชมดูครับว่าความสูงของฝายรอบเนี่ยมันสูงมากครับ สูงแล้วก็กว้างนะครับกว้างแข็งแรงมากครับเพราะว่า หน้ากว้างของฝายประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแข็งแรงมากๆเลยครับผม เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม
ไปเอาตัวตัวเลย
ไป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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวมีไฟอ่ะมันล้างใหญ่อ่ะ
ฝนตกหนักขนาดครับตอนนี้ ไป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  ไปเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วงขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวครัวได้เก็บตัวขึ้นไป
นี่หมดเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมงานก็ได้เดินทางขึ้นไปจุดที่เราเอารถมาจอดแล้วนะครับแล้วก็เหลือผมอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับจุดที่ทำฝายเนาะ วันนี้เราโดนฝนกระหน่ำนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปที่รถกันก่อนนะครับผมผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องเรามาตลอด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปเยอะๆนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe นะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ